สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินนะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะมาตามต่อเวลาพัฒนาพ่อเฮงนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ของพ่อเฮงหลุดไปนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ ผิดพลาดประการใดนะคะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชม บางครั้งก็เข้าบางครั้งก็หลุดนะคะ อันนี้แอดมินก็มาตามต่อเป็นแนวทางนะคะเฮาเบิ่งเป็นแนวทางไว้ก่อนนะคะ เลขเด่นของพ่อเฮงเนาะเพิ่นก็บอกว่างวดที่ผ่านมามันหลุด นะคะงวดนี้เฮาก็มาตามต่อเบิ่งแนวทางเนาะนะคะท่านผู้ชมมาเลขของพ่อเฮงนะคะเพิ่นจะให้เลข เด่นนะคะ ตัวใดเนาะงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะ ของเซียนใบก็หลุดเนาะนะคะท่านผู้ชม นะคะ ก็ถือว่าเฮ็ดเต็มที่แล้วเนาะแต่ว่ามันก็บ่เข้านะท่านผู้ชมนะคะ มันก็มีเข้ามีหลุดคือว่าเนาะนะคะ แอดมินก็เลยมาตามลาวพัฒนาพ่อเฮงเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมชื่นชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ นะคะเราก็มาเบิ่งตามต้องวดนะคะ สูตรของพ่อเฮงนะคะ
ไม่ออกอย่าง
4669 669มันออก ท่านผู้ชมเฮาก็มาเบิ่งแนวทางนะคะเฮาก็เบิ่ง ว่ามันจะมาแนวทางแบบใดเนาะ ก็หลุดไปนะคะท่านผู้ชม หลุดกับ หลายเซียน เซียนใบก็หลุด บ่แน่ได้งวดเนี่ยจะเข้าก็ได้ มึงเป็นแนวทางไว้นะคะท่านผู้ชมชื่นชอบเราก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านเนาะนะคะ เพราะว่าเฮาก็ เป็นเฮ็ดเป็นเลขเด่น669 4669สมมุติอันเก่ามันบ่นี่เอาออกอันเก่าเพิ่นให้หาก็00นี่เป็นตามา0มองวัน นี่3อันนี้หลักหน่วยเด้เนาะ
หลักหน่วย
นี่2 8แสดงว่าชุดเต็ม
เอออะไรมันชุดเต็ม
คันชุดเต็มจังซี่ก็ คัดออก6ตัวเนาะ
แค่ออก เดี๋ยวที่จับกุยแล้วบัดนี้นะ
33 3 0
30 รัก8 82แล้วก็85
เนี่ยเลขงวดนี้นะมัน
83
มาคือเลข3กับเลข8กับเลข7มี 7
ก็ 80รัก7 72 75เนี่ย
73
73แล้วก็70
เป็น ชุดเต็มนะคะท่านผู้ชมเนาะ มีหลัก7นะคะ มี8แล้วก็มีหลัก3นะคะ งวดวันที่7เนาะนะคะตรงกับวันจันทร์ นะคะท่านผู้ชมกับพิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะตาเพิ่นเฮ็ดให้เป็นเบิ่งเป็นแนวทางนะคะ ว่าเลขบางครั้ง ก็เข้าตรงๆบางครั้งก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะนะคะ ว่าเลขหลักหน่วยของพ่อเฮงงวดนี้นะคะมีหน่วย2กับหน่วย5เด่นสุดๆนะคะ เลขของเพิ่นมีหน่วย5เอ้ยหน่วย5หน่วย2หน่วย3หน่วย0แต่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมชื่นชอบที่ตาเพิ่นเฮ็ดให้งวดนี้จะมีหน่วย2กับหน่วย3นะคะ เลขเด่นนะคะเลขเด่นเลขวิ่งนะคะก็มี เลขเด่นเพิ่นมี3มี8มี7นะคะ มี3ตัวนะที่คิดว่าจะมาเนาะนะคะ ถ้าก็เบิ่งเป็น โปรดใช้วิจารณญาณนะคะท่านผู้ชมเนาะ แสดงว่าเพิ่นให้เด่น7เด่น8นะคะหลัก10นะคะ หลัก10นะคะที่เพิ่นวงกลมไว้ให้ ก็ทั้งหมดนะคะก็จะมีแค่6คู่เด่นนะคะตีตาเพิ่นตีตารางให้นะคะปากกาสีแดงๆเพิ่นเนาะนะคะ ก็จะมี32 35นะคะหลัก3เนาะ หลัก8นะคะจะมี2ตัว82 85ขอท่านผู้ชมนะคะ หลัก7นะคะ ก็จะมี72กับ78นะคะส่วนท้าย3ก็มี33นะคะ38 3 73นะคะ30 80 70นะคะท้าย0กับท้าย3นะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะคิดว่าเลขท้าย หลัก10ของพ่อเฮงจะมาบ่นะคะก็ พิจารณาเบิ่งซอยกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ มี6คู่นะ ส่วนเลขเด่นนะคะท่านผู้ชมมี3มี3กับ8กับ7นี่แหละนะคะ มี3มี8กับ7นะคะ3ตัวนี้ ไม่ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยก็คิดว่าจะน่าจะมาบอนะคะท่านผู้ชมเนาะ นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดเต็มเนาะ นี่แหละ ให้ท่านผู้ชมมือไว้นะคะ มี32นะคะ35 85นะคะ82 72 75นะคะท่านผู้ชม ส่วนตัวเลขนะคะที่ ตาเฮงเพิ่นบ่ได้วงกลมให้นะคะ ก็มี33นะคะ30 83นะคะ80 73 70นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ วันจันทร์เนาะนะคะ ส่วนเลขเด่นก็มี3มี7มี8อันนี้ก็เป็นชุดเต็มนะคะ ชุดเต็ม แต่ก็มีเน้นๆล่ะท่านผู้ชมนะคะ เน้นๆก็มี6ตัวล่ะที่ตาเพิ่นวงกลมให้เนาะ เลขท้ายหานะคะท้ายหา3 5 8 5 7 5บ่ตา นะคะ นะคะ FC ที่เขามารับชมนะคะกับโปรดใช้วิจารณญาณอีกเด้อนะคะเลขตางวดที่ผ่านมามันหลุดนะคะงวดนี้นะคะเฮากับบ่แน่นะคะงวดนี้อาจจะเข้าเต็มๆก็ได้นะคะอ่ะ สวัสดีค่ะนะคะขอให้มีโชคมีลาภเด้อนะคะ